ใครๆก็อยากลิ้มลอง อาหารไทยเมนูหลากหลายเลือกได้ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยต้มยำน้ำพริกแกงป่า เขียวหวานแกงแดง พะแนงขนมจีนน้ำยา ส้มตำปลาร้าปลาเผาก็แซ่บอีหลี
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับ Chef Tak ครับวันนี้เรามีเมนูเกี่ยวกับอาหารอีสานนะครับ วันนี้ผมว่าจะทำหม่ำนะครับเป็นหม่ำเนื้อนะครับ เป็นหม่ำเนื้อนะครับ ครับสำหรับ ส่วนผสมอินกรีเดียน นะในการทำหม่ำนะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็เป็นเนื้อวัวบดนะครับ ประมาณ2 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็เห็นที่เห็นนี่เป็นข้าวคั่วนะครับนะฮะข้าวคั่ว คั่วเองนะครับ กระเทียมสับ อันนี้เป็นตับวัวนะครับต้มสุกแล้วแล้วเราก็มาบดนะครับ อาจจะมีเครื่องปรุง พริกไทยกระเทียมรากผักชี ตะไคร้นะครับนะฮะ แล้วก็อันนี้ข้าวสวยนะครับข้าวสวย อันนี้เป็นไส้เทียมนะครับนะฮะเดี๋ยวเรา พอเราหมักเรียบร้อยเราก็จะเอามายัดใส่ไส้เทียมนี่นะครับ นำไปตากแดดนะครับ ครับซอสเครื่องปรุงต่างๆก็จะมีน้ำตาลด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็เกลือ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับ ก็เราจะผสมส่วนก็เอาตับบดใส่เข้าไปก่อนนะครับ ผสมกับเนื้อบดนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมนะครับ ใส่เยอะครับ ว่ามันจะให้เกิดความเปรี้ยวกระเทียมมีส่วนช่วยทำให้มันเปรี้ยวขึ้นนะครับ แล้วก็กระเทียมก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เราเตรียมครับอันนี้เป็นรากผักชี รากผักชีพริกไทย นะครับ ตะไคร้นะครับ พริกไทยใส่นะครับ แล้วก็ อาหารอีสานบ้านเราครับข้าวคั่วนะครับใส่ไป ข้าวคั่วใส่ได้ หอมครับข้าวคั่วเราคั่วเองนะหอม คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าแล้วก็มีซีอิ๊วขาว ใส่พอประมาณนะครับใส่พอประมาณแล้วก็เดี๋ยวเรา ปรับรสชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลนิดหน่อยครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับนี่น้ำตาลนิดหน่อยครับตัดรสนิดนึงครับ วันนี้ผมใช้เนื้อสดบดประมาณ2กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตับประมาณ1กิโลกรัมครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ให้เข้ากันนะครับ อันนี้เป็นสูตรหม่ำจากโคราชชัยภูมินะครับ อันนี้เป็นข้าวสุกข้าวสวยนะครับ ประมาณถ้วยใหญ่นะครับ1ถ้วยใหญ่ ใส่ข้าวไป ข้าวนี่ก็กับกระเทียมนี่ก็จะทำปฏิกิริยานะครับแล้วก็ ให้เกิดความเปรี้ยวนะครับเพราะหม่ำมีรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ผมเคยไปทานที่ชัยภูมิเขาทำอร่อยนะครับต้นตำรับชัยภูมินะครับ ก็เลยได้สูตรมานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากเชฟวิไลนะครับมาช่วย นะในงานวันนี้นะครับทำคลิปวันนี้ ก็ขอบคุณเชฟวิไลด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เชฟวิไลนะคะ วันนี้เชิญชวนมาดูการทำหม่ำนะคะ วิธีการทำหม่ำค่ะ ไม่ทราบว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะคะ ถ้าได้เรื่องก็ โอเคค่ะ <laughs> ฝาก
ก็ติดตามครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ตอนนี้เราก็จะยัดไส้ หมับนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยัดไส้นะอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้พอดีมีญาติอยู่อังกฤษนะครับสั่งมาให้นะครับ ใส่เข้าไปอันนี้แบบ ใช้มือยัดนะครับใช้มือยัด ก็เป็นไส้เทียมนะครับ ไส้เทียม ก็แพงเหมือนกันนะที่นี่เขาขายเป็นแพ็คละ50 ดอลลาร์นะครับนิวซีแลนด์นะครับ ก็แพงครับ ทีนี้ขึ้นราคาใหม่นะครับไส้เทียม กิโลละ60 ดอลลาร์นะครับนิวซีแลนด์นะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นานครับซื้อมาครั้งนึงใช้ได้นาน อันนี้เราก็จะใส่เข้าไป เอาไส้ยัดเข้าไปในเครื่องนี้ก่อนนะครับเนี่ย บางคนก็จะมีอีกแบบนะเครื่องแบบ หมุนเครื่องใหญ่ๆที่เราทำไส้อั่วนะครับแต่ว่าอันนี้เรา ทำไม่เยอะนะครับแล้วก็เอาแค่อย่างนี้ก็พอนะครับเครื่อง แล้วก็ดันมาหน่อยนะครับ ง่ายครับนะครับ เร็วด้วยครับ ก็จะใส่เพิ่มอีกแต่ก็ดันไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นชิ้นนี้นะครับ เครื่องนี้สามารถทำไส้อั่วไส้กรอกก็ได้นะครับไส้กรอกอีสานก็ไอตัวนี้ตัวยัดนี่นะครับ หรือถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็ตัดขวดน้ำอัดลมขวดพลาสติกใหญ่ๆนะครับ ได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันสะดวกนะแล้วมันทำได้ไวนะครับเครื่องอย่างนี้มันมีตัวอัดแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้เยอะแล้วครับนะฮะยัดไปเรื่อยๆนั่งยัด ก็เป็นอาหารอีสานนะครับ หม่ำเนี่ยครับพวกหม่ำตระกูลหม่ำไส้กรอกอีสาน ไส้อั่วนี่ก็เป็นทางเหนือนะครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัย คนไทยเราสมัย นานมาแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยใช้ไส้จริงๆนะครับไส้วัวจริงๆนะครับ แต่ระยะหลังนี่หายากหน่อยนะครับแล้วเลยจะเป็นไส้เทียมแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้เหมือนกันนะครับ เอาไม้จิ้มลมสักหน่อยนะให้มันออกไปนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับนะครับผม ได้ประมาณแล้วเราก็จะเอาเชือกมารัดนะครับ ครับแล้วก็เราจะตัดเชือกมามัดเป็น ท่อนนะครับ พอประมาณครับนะครับผม แล้วในแต่ละท่อนเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีพริกอยู่1 เม็ดนะครับใส่ไปนะครับ พริกขี้หนูสดนะครับ มัดอย่างนี้นะครับผมมีเชือกมัด ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีสานนะครับการถนอมอาหารนะครับ แล้วก็รสแซ่บนะอร่อยนะครับ เปรี้ยวๆแล้วก็ไปย่างเตาถ่านโอ้แซ่บครับผมเคย กินสมัยอยู่เมืองไทยนะ หม่ำนี่นะครับเป็นหม่ำเนื้อนะครับ ย่างเตาถ่านไฟไม่ต้องแรงมากค่อยๆย่างไปให้มัน ไม่ต้องสุกมากพอวางกลางนะครับ ครับตอนนี้รัด ให้ตัวอย่างให้ช่วยดูก่อนนะครับ ก็พอได้ หมดนี้นะครับทำหมดนี้ก็เราจะนำไปตากแดดนะครับ แดดต้องดีๆหน่อยนะครับ ให้มันแห้งแล้วต้องหน่อยแล้วก็แค่ทำไส้กรอกอีสานนะครับ ครับเราไปตากแดดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะนำไปทอดนะก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับตากแดด แต่ก็ตั้งกระทะร้อนก่อน นี่ใส่น้ำมันไปแล้วครับรอน้ำมันร้อนหน่อยนะครับ เริ่มทอดแล้วครับหม่ำครับหม่ำเนื้อวันนี้ครับ ที่ผมก็ไม่ได้กินนานแล้วครับหม่ำครับ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้ชอบมากเลยครับ ก็พอดีมีไส้กรอกอีสานที่เราทำเหลือนะเอามา ทอดรวมกับหม่ำเลยนะครับ อาหารอีสานบ้านเราครับ ไส้กรอกอีสานกับหม่ำทอดรวมกัน นี่มันเหลือนะครับทำทานทำกินกัน ไส้กรอกอีสานทำแล้วก็แช่แข็ง แช่ freezer ไว้นะครับ ก็ออกมาเราจะกินเอาให้มันละลายนะ โอ้น่ากินมากครับ เอาแบบ grill เลยครับ grill แบบ ซอสเสร็จแบบฝรั่งนะฮะ เราไม่มีเตาถ่านย่างจริงๆให้ต้องเป็นเตาถ่านย่างนะครับ ตอนนี้ทอดแล้วครับเสร็จแล้วครับหม่ำนะครับหม่ำเนื้อ อันนี้ก็ไส้กรอกอีสานครับเดี๋ยวเรา เมื่อกี้เอาไปเวฟหน่อยนะครับเพราะว่ามันดิบแล้วก็เดี๋ยวจะไป grill ไปย่างหน่อยนะครับย่างกับเตาเชฟรอนกระทะนะครับ ส่วนหม่ำนี่เป็นเนื้อไม่เป็นไรนะครับในสุกแล้วสีสันสวยหอมครับ น่ากินครับ ครับเสร็จแล้วครับหม่ำเนื้อนะครับ พอดีมีไส้กรอกอีสานมาด้วยนะครับวันนี้เป็นกับแกล้มนะครับ ก็มีผักด้วยนะครับมีต้นหอม ผักกาดหอมนะครับมะนาวไว้บีบหน่อยนะครับพริกขี้หนูสด แตงกวา สะระแหน่นะครับ อันนี้ไว้แต่กระหล่ำปีนะครับเอาไว้กินกับ หม่ำนะครับกับไส้กรอกนะครับ แก้คาวนะครับด้วยไวน์แดงสักแก้วนะครับ เห็นเขาลงคลิปเพื่อนๆลงคลิปก็เลยอยากจะแก้คาวหน่อยนะครับ ไวน์แดงบำรุงหัวใจครับ เดี๋ยวจะลองชิมหน่อยนะครับ หม่ำนะครับเนื้อ เอาเทสหน่อยนะครับชิมหน่อย อร่อยครับ แต่ว่ายังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ต้องบีบมะนาวเพิ่มนะครับเพราะว่า เพิ่งทำนะครับ3 ชั่วโมงตากแดด
อาหารไทยส่งไปขายในต่างแดน ลูกจะทดแทนบุญคุณของแผ่นดินไทย สร้างสรรค์อาชีพนี้เป็นที่ระบือลือไกล เป็นหนึ่งคนไทยฝากไว้อยู่ในต่างแดน